สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงนะครับนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านวันนี้มีชาวบ้านอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายบอกว่าถนนเส้นหนึ่งตอนนี้เนี่ยได้รับผลกระทบอย่างยิ่งนะครับก็คือเละเป็นโคลนเลยครับ ชาวบ้านก็เลยได้มีการดำนาบนถนนนะครับเพื่อประชดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าเนี่ยชำรุดมานานกว่า 20 ปีโดยชาวบ้านบ้านเจื้องบ้านแก๊งใกล้บ้านลำพูพานและบ้านนาโคกรวมตัวนำต้นกล้าข้าวมาปักดำบนถนนสายบ้านลำพูพานบ้านนาโคกอยู่ที่ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายประชดหน่วยงานโดยถนนดังกล่าวเขาบอกว่าเป็นถนนที่เชื่อมต่อนะครับเส้นทางที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาทุกวันมีสภาพชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดใหญ่เต็มไปด้วยดินโคลนและมีน้ำขังอยู่ตลอดทั้งสายระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรโดยต้องทนสัญจรไปด้วยความยากลำบากและบางทีก็เกิดอุบัติเหตุนะมานานร่วม 20 ปีทางผู้นำชุมชนและชาวบ้านเคยสอบถามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้รับคำตอบว่าจะจัดสรรงบประมาณมาช่วยแต่ก็ไม่เคยมาสำรวจดูแลปัญหาจึงอยากเรียกร้องให้ทางจังหวัดหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการสำรวจนะครับว่าถนนเส้นนี้หน่วยงานไหนรับผิดชอบเพื่อที่จะมีการปรับปรุงสภาพให้มีสภาพที่ดีกว่านี้นะครับ โดยนายอุทิศบุญเต็มอายุ 71 ปีนะครับบอกว่าเดือดร้อนมานาน 20 ปีแล้วขณะที่นางแสงคำยาอายุ 59 บอกว่าอบต.ก็เข้ามาแล้วก็ดูเฉยๆไม่เห็นมาช่วยทำอะไรกันเลยชาวบ้านก็เลยต้องเรียรายเงินกันซื้อดินมาถมแล้วก็เกลี่ยแต่พอเข้าหน้าฝนมันก็เละเป็นโคลนอย่างที่เห็นอีกนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
10 กว่าปีแล้วค่ะ ก็ไปเห็นทางอบตมาซอยจังใดมากก็แค่ได้มาเบิ้งซื่อๆกับบ่มีอหย่างซอยเรือค่ะ ทางไอ้พวกที่เที่ยวน้ำกันอันท่านนี่ก็ออกเงินเลียไล่กัน เอาที่เอาดินมาถมกันรถมาเกตให้กันเละจังซี่ละค่ะบ่มีงบเทื่อกันงบยังบ่ทันของงบก้อนจังซี่มันก็คือเป็น ขึ้นบ่มีอหย่างซอยเพราะปานใดนะค่ะ
ไทบ้านสัญจรกันหลายบ่ครับเส้นนี้
ไล่ค่ะ เพราะว่าทางนี้มันก็เป็นโรงพยาบาลสังคมค่ะ
บ้านนาโคกกับเที่ยวเส้นนี้
เพราะว่าเด็กน้อยไปโรงเรียนกับทางผ่านมันเป็นออกไปบ้านนาโคค่ะ
ซอดกับบ้านลำพูพานเนี่ยไปเส้นนี้น่ะ
ลำพูพานบ้านนาโคค่ะ
เที่ยวเส้นนี้
ขณะที่ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนายราชันสุนหัวนะครับบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับได้มอบหมายให้ทางอำเภอทางท้องถิ่นได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดโดยหลักการและทางอำเภอและท้องถิ่นในพื้นที่ต้องทราบนะครับแล้วก็ต้องมีการเขาเรียกว่าตอบโต้ต่อเหตุการณ์เหล่านี้อย่างรวดเร็วที่สุดเบื้องต้นหากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถแก้ปัญหาได้เองก็ดำเนินการได้เลยแต่ถ้าเกิดเกินความสามารถนะครับต้องให้ระดับจังหวัดเนี่ยเข้ามาแก้ก็มีศูนย์ปฏิบัติการแก้ปัญหา ซึ่งสามารถเข้าไปแก้ปัญหาได้ทันทีและล่าสุดได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการนำเอาหินคลุกมาบดอัดนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ถนนที่เป็นปัญหา
ครับ
นะครับ ส่วนมากก็เป็นพื้นที่เป็นลูกรังนะครับและมีการใช้สัญจรไปมาก
ครับผม
ผมได้มอบหมายทางอำเภอทางท้องถิ่น
ครับ ครับ
นะครับ ดูอย่างละเอียด
ครับ
เพราะว่าได้หลักการก็คือว่า ท้องถิ่นหรือว่าทางอำเภอทางเจ้าหน้าที่
ครับ
นะครับ ผู้ปกครองท้องที่ต้องทราบก่อน พี่น้องภายนอก
ครับผม
นี่ก็จะต้องตอบโต้เหตุการณ์เหล่านี้อย่างรวดเร็วที่สุด
ครับผม
นะครับ โดยเบื้องต้นนะครับ ทางถ้าส่วนไหนที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่แก้ไขปัญหาได้เอง
ครับ
ก็จัดการได้เลย
ครับผม
นะครับ ส่วนไหนที่อยู่ในเหนือบ่ากว่าแรงในระดับจังหวัดพวกนี้เรามีหน่วยของปภ.ซึ่งติดตามสถานการณ์เรามีศูนย์ปฏิบัติการเราตั้งไว้แล้วครับศูนย์ปฏิบัติการในการแก้ไขปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติของจังหวัดเนี่ย
ครับผม ครับ
เราสามารถที่จะรองรับได้ทันทีอยู่แล้วครับ ก็ได้ประสานหารืออยู่กับทางโยธา
นี่นะครับ พื้นที่ดังกล่าวก็อยู่ในพื้นที่ของ
ตามที่เป็นแนวทางหลักที่เราใช้ในเรื่องของการ
องค์การบริหารส่วนตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับนี่ทางผู้ว่าก็ได้มีการ ออกคำสั่งนะฮะให้ไปเร่งแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับเอาหินคลุกบดอัดเนี่ยไปแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเนี่ยดำนากันแล้วนะฮะประชดแล้วนะครับ เละเลยนะฮะ อย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงนะครับส่งรายละเอียดข้อมูลของท่านมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้ามาที่เพจบรรจงชงข่าวนะครับเข้ามาทางเพจบรรจงชงข่าว คลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้